พรหมจรรย์นี้เพื่อการละขาดซึ่งภพ ภพคือความคิด ถ้าเราดูจิตเห็นความคิดเกิดดับไม่ใช่เรา อันนี้ขั้นวิปัสสนาหรือยังครับ นมัสการครับ
การเห็นการเกิดดับจะมีสองแบบแบบหนึ่งแบบสมถะแบบหนึ่งเป็นแบบวิปัสสนา แบบสมถะคือการเห็นการเกิดดับด้วยสติ นะสตินี้ก็เห็นการเกิดดับเหมือนกันคือเห็นธรรมชาติของสังขารที่เกิดแล้วก็ดับ อันนี้คือสมถะ สมถะที่เห็นการเกิดดับอันที่สองคือเห็นการเกิดดับด้านวิปัสสนา เห็นด้านวิปัสสนาคือเห็นตัวขันธ์หมายถึงว่าสิ่งใดก็ตามที่มาปรากฏกับจิตเราจับเรื่องราวเหล่านั้น ลงสู่ขันธ์ นะเมื่อเราจับเรื่องราวนั้นลงสู่ขันธ์มันจะกลายเป็นการเห็นการเกิดดับด้วยวิปัสสนา ซึ่งมันให้ผลต่างกันสมถะคือการดูจิตแล้วเห็นการเกิดดับนั้น ยังไม่เพียงพอต่อการดับภพ นะ แต่วิปัสสนาเนี่ยถึงจะเพียงพอต่อการดับภพแต่ว่ามันจะเป็นวิปัสสนาเต็มตัวได้นะ การเห็นการเกิดดับ ด้วยวิปัสสนานั้นจะต้องมีคำอธิบาย
อืม
ด้วยอริยสัจที่ทำให้รู้ว่าที่เกิดนี้อะไรเกิด
อืม
อย่างเงี้ย คำอธิบายด้วยอริยสัจนี้ต้องถูกอธิบายพร้อมในขณะนั้นไม่ใช่รู้แค่เกิดดับอย่างเดียวมันยังไม่พอในการทำลายภพ เพราะว่าภพทั้งปวงเนี่ยมีฐานหรือรากเหง้ามาจากอวิชชาอวิชชามีความหมายว่าธรรมชาติใดที่ปกปิด อริยสัจสี่ไว้ธรรมชาตินั้นชื่อว่าอวิชชาเมื่อ เราเห็นการเกิดดับแต่เราไม่เห็นอริยสัจว่า สิ่งที่เกิดอะไรคือทุกข์ นะสิ่งที่นำมาสู่การเกิดอะไรคือสมุทัย แล้วสิ่งที่ดับอะไรคือนิโรธแล้วสิ่งที่ จะกำหนดรู้เนี่ย ในด้านมรรคเนี่ยมันเป็นอย่างไรใช่ไหม ถ้าเราไม่เข้าใจว่าที่ดูเกิดดูดับดูเกิดดูดับอยู่อย่างเงี้ย เรากำลังทำกิจของอะไรในอริยสัจสี่
อืม
อันนี้ถึงจะเป็นวิปัสสนาแท้ นะวิปัสสนา
อืม
ในการดูการเกิดดับโดย อยู่บนขันธ์ห้าแล้วอธิบายด้วยอริยสัจสี่ในการกำหนดรู้นั้นนั่นหมายถึงว่าเราจะต้องกำหนดรู้ด้วยความรู้ กำหนดรู้คือเจตนาเรานะความรู้คือเรื่องที่เราได้ ทำการเรียนรู้รอบรู้ไว้แล้ว
อืม
นะเขาเรียกจึงเป็นการกำหนดรู้ด้วยความรู้ไม่ใช่รู้เฉยๆไม่ได้ถ้ารู้เฉยๆเนี่ยจะเป็นแค่สติ จะได้ผลคือสติมีสติอยู่กับตัวเรามีสติอยู่กับกายแต่ไม่เกิดการทำลายภพ
อืม
เพราะว่าการดูการเกิดดับแบบสมถะ ภพยังมีอยู่
อืม
แต่จะเป็นสุคติภพ
อืม
ผลที่ได้ก็คือละชีวิตไปด้วยความไม่มีสติฟั่นเฟือน อันนี้คือผลดีแต่ยังไม่เกิดการทำลายอาสวะกิเลส
ค่ะ อาจารย์พอดีเดี๋ยวอาจจะมีบางคนอาจจะแบบไม่เข้าใจด้วยภาษาธรรมนะคะอาจารย์เช่นแบบว่า เห็นปุ๊บแล้วเอาไปดูขันธ์แยกขันธ์อย่างเงี้ยค่ะพระอาจารย์ยกเป็นตัวอย่างได้ไหมเจ้าคะ
คือ มันเป็นอย่างนี้ก็คือ เราจะต้องเรียนรู้เรื่องขันธ์ห้าไว้ก่อนพระอาจารย์จึงมีการให้ท่องบทขันธ์ห้าไว้
อืม
นะเพื่อที่จะ เอาอริยสัจสี่มาอธิบายแล้วให้เห็นการเกิดดับสมมติว่ามีอารมณ์มาปรากฏกับจิตเช่นโทสะมาปรากฏกับจิตโทสะนี้จัดเป็นสังขารขันธ์
อืม
ใช่ไหมล่ะ เราก็ดูว่าอ๋อนี้สังขารขันธ์เกิดขึ้นการที่สังขารขันธ์เกิดขึ้นนี้โทสะเป็นสังขารขันธ์สังขารขันธ์เป็นทุกขสัจจะหรือสมุทัยสัจจะ
อืม
สังขารขันธ์เนี่ยเป็นทุกขสัจจะหรือสมุทัยสัจจะ
ทุกขสัจ
เมื่อสังขารขันธ์เป็นทุกขสัจจะควรรู้หรือควรละ
ควรรู้
ไม่ใช่ควรละใช่ไหม เนี่ยเราเริ่มจะปฏิบัติถูกต่อสิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นกับจิตแล้วใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นเหตุของ การเกิดขึ้นของสังขารขันธ์ในตัว โทสะเนี่ยมันมาจากไหน นะเราก็รู้ว่ามาจากผัสสะใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
ผัสสะเป็นเหตุ เมื่อผัสสะนี้เป็นเหตุแล้วเนี่ย แล้วเมื่อมันผัสสะแล้วมันเกิดมาแล้ว ตัวความทุกข์ เนี่ย จัดเป็นทุกขสัจจะ ไม่ใช่กิเลส
อืม
เมื่อไม่ใช่กิเลสจึงเป็นของก็ต้องรู้ไว้
อืม
อริยสัจก็จะมาเหตุคือผัสสะผัสสะอันเป็นเหตุเนี่ยทำไมโทสะถึงเกิดขึ้นในจิตเราได้แสดงว่าผัสสะนั้นมี อวิชชาอยู่ในนั้นคือรู้ไม่เท่าทัน ตั้งแต่แรกคือไม่ได้รู้ตั้งแต่ก่อนที่มันจะเกิดหรือไม่ได้รู้ตอนพร้อมกับมันเกิด
อืม
มันก็เลยมาปรากฏกับจิตหรือปรุงแต่งจิตให้เรามีโทสะนั้นได้ใช่ไหมล่ะ
อื ม
เมื่อเรา รู้ก่อนแล้วเนี่ย อวิชชาก็ดับไป นะตัวโทสะก็ดับไปเหมือนกัน มันก็เป็นนิโรธะ ใช่ไหมล่ะนิโรธะคือความดับไปของสมุทัยคือตัณหา ฉะนั้น เราก็จะได้อธิบายอริยสัจในข้อที่3คือนิโรธะนิโรธว่าอ๋อมันเกิดถูกรู้แล้วก็ดับอย่างนี้ แต่เมื่อใดก็ตามที่เรายังรู้ไม่เท่าทันก็รู้ว่าสมุทัยมีอยู่ จึงก่อให้เกิดความโกรธคำว่าสมุทัยมีอยู่หมายถึงว่า มันจำเป็นจะต้องมีไม่ใช่ว่าไม่ให้มันไม่มี ในความหมายของพระอาจารย์ก็คือเมื่อเรารู้ว่าสมุทัยมันมีอยู่คือเหตุของการนำเกิดตัวโทสะนี้ด้วยผัสสะนั้นๆ ผัสสะนั้นๆอันประกอบไปด้วยสมุทัยนี้ยังไม่ได้ถูกละเพียงใด ก็เราก็ต้องยอมให้สมุทัยนั้นทำหน้าที่บนจิตเราไปโดยปกติ แต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องทำก็คือรู้จักสมุทัยที่กำลังเกิดขึ้นกับจิต ว่ามันยังมีอยู่มันยังตั้งอยู่มันยังปรุงแต่งจิตเราได้อยู่
อืม
เห็นไหมล่ะ เมื่อเรารู้อย่างเงี้ยแม้สมุทัยมีอยู่สมุทัยจะถูกไว้ด้วยความรู้ที่เรารอบรู้ไว้เนี่ยกำหนดรู้ไว้เนี่ย
อืม
สมุทัยจะถูกรู้เมื่อสมุทัยถูกรู้สมุทัยใหม่มันจะไม่ได้ถูกต่อเติมเข้าไปจะไม่ถูกสร้างเข้าไปในนั้นนั่นก็คือเป็นการละสมุทัยใหม่แต่เหลือแค่สมุทัยที่มาจากผัสสะที่เรายังละไม่ได้จากกิเลสบ้างสังโยชน์บ้างสติที่ไม่เท่าทันบ้างวิปัสสนาที่ยังไม่เพียงพอบ้างนี่คือการฝึกฝนเราต้องทำอย่างนี้
อืม
เพราะไม่มีใครละเห็นปุ๊บละปุ๊บได้คราวเดียวเลยไม่มีต้องรู้แล้วรู้อีกรู้แล้วรู้อีกอย่างเงี้ย ย้ำๆซ้ำๆเมื่อเราทำได้อย่างนี้ครั้งต่อไปเราก็จะ มีความรู้ในการที่จะรอบรู้อย่างนี้ทุกๆคราวอย่างนี้แหละคือมรรค มรรคก็ต้องทำอย่างเงี้ยอยู่บ่อยๆย้ำๆซ้ำๆ